ปาดประมาณเนี่ยบักลานนี่
ตัว
ใส่เงี้ยหยังน่ะขี่กระเดียนนี่เงี้ยหยัง
เอาได้ยักตัวแล้วสองตัวนั่นบ่
สามตัว
ใช่ล่ะ
สามตัวซึ่งนี่มัน
อ๋อปลาหลาดที่กันเอ้า
ปลาหลาดปลาหลาดปลาหลาด
ตัวบักใหญ่นี่
เอาสุดยอดสุดยอด
ประมาณเด้ อู้ได้แล้วได้แล้วปลาหลาดปลาหลาดเอ้ามันนี่คือเขาดีเถอะ
ครับ
ถือปลาหลาดนะพี่น้องนี่โอ้นี่ครับผม
เอาเข้าไป
โอ้กินลึกนะแมว
โอ้
เอา
เงี้ยขี่กระเดียนนะพี่น้องเงี้ยขี่กระเดียนเขาดีครับนี่ครับสิเป็ดปลาหลาดครับประตูเขื่อนระบายน้ำครับห้วยหลวงครับพี่น้องบ้านหัวขัวนะครับอำเภอกุดจับอุดรธานีครับผมได้หลายตัวแล้วได้หลายตัวแล้วคนน่ะตัวใหญ่ก็มีเด้หมานหมานหมาน